Hello?
Peekaboo.
ทำอะไรจอดหืม <laughs> มึง เอาแม่จะแกะข้าวโพดดูสิ มันคืออันนาสวดพะโวขึ้นมึงเนี่ย มันฝักบ่อันฝักบ่ใหญ่เด้แต่ว่ามันก็อัน อ้าวเสียเอาติดมาเคลียร์ให้หยังลูกจ๋า นั่นเนาะ น่ะ บ่ เอาบัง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 อย่าไปแกะนะอย่าไปแกะบังบังบัง บังแม่จะเอาไปให้เขา อืม หักข้าวโพดไปต้มเนาะนี่ จะเอาข้าวโพดไปต้ม หักมาจากฝัก เอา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 จะเอาไปหยังลูก ถือหยังแลนไปเนาะลูกชายพุ่น ข้าวกระป๋องไอ้หยังแลนกระเดอกระเดอไป พากันออกมาหักข้าวโพดเนาะ จะเอาข้าวโพดไปต้ม อืม หักไปสิบกว่าฝักเนาะนี่ มันแก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะที่แรกก็นึกว่ามันสิบ่แก่เนาะพอที่นี่พอแก่ออกเบิ่งน่ะมันแก่แล้วเด้ อืมส้มน้อยๆก็ยังหลายอยู่ดอกว่า แต่ว่าเฮาก็เอาไปแต่พอกินเฮาก็สิเอาไปให้อัน เพื่อนบ้านนำนั่นล่ะ แต่คนละสี่ฝัก เขามีเด็กหน่อยนะ มันอากาศบ่ดีมันก็บ่งามดอกมันสะล่อนะมันเฮาก็สิงามฝักบ่งามตั้งได้พุ่นน่ะเต็มเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าเขาเป็นรูปลักษณ์ลักษณะแนวนี้นะเฮาบ่เฮาบ่ฮู้ว่ามันเป็นอันแบบว่าพวกยาวๆนะ มันเป็นแบบพวกยาวๆน่ะนะ หืม จัดเข้าบ้านไหม เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านไปเร็ว โอ้โห อืม จะเอาข้าวโพดไปให้ เพื่อนเนาะเอาไปเพื่อนบ้าน คนละหาฟัก เจ้าของก็สิหักหักมาต้มอยู่สองสามฝักเนาะเอาไปแบ่งกันกินเนาะเขามีเด็กหน่อยนะเอาไปแบ่งให้เขา มันก็ภูมิใจเนาะเขาปลูกเองเนาะพี่น้อง ก็พอได้กินเยอะ ข้อยเป็นคนมักข้าวโพดนะแต่ของก็สิพอได้กินอยู่ดอก งามมีแต่ฝักงามๆเด้อพี่น้องเบิ่งเนี่ย อันนี้ก็อันงาม อันอันนี้เต็มเขาตั้งขนาดซ้ำนี่ซื่อๆเด้อพี่น้องอันแต่ว่าอันที่จริงแล้วงามเหลี่ยมมบๆพุ่นเด้ พุ่นน่ะเบิ่งติล่ะ พุ่นน่ะเขาเหลี่ยมมบๆพุ่นเด้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเม็ดบักงามตรงเด้ อืม ข้าวโพดพันธุ์อีหยังล่ะคือยาวโคตรโลดอยู่พุ่นน่ะยาวยาวพุ่นน่ะ แล้วข้าวโพดพันธุ์อีหยังล่ะคือยาวโคตรโลดอยู่ ยาวคัก พุ่นน่ะ แต่ว่าในเขาเต็มอยู่เด้พี่น้องเห็นบ่เขาอาจสิเป็นพันธุ์แนวนี้ก็บ่จักนะแบบ พันธุ์บักยาวเลยเห็นบ่ เม็ดงามซ้ำเด้เห็นบ่ เออ ไปตาหักดีเนาะบักยาวหนึ่งยาวๆแล้วว่าเต็มฝักดีแต่เฮ้อพุ่นน่ะโอ้ พันธุ์ใหม่ๆบ่เนี่ย เก็บออกมาได้มื้อนี่ ถึงสิบฝักบ่เออสิบฝักนั่นล่ะเก้าฝักสิบฝักก็สิเอาไปให้หมู่ ก็ของก็สิกินสองฝักกินผู้เดียวนั่นล่ะ มื้อรุ่นก็ค่อยแกะอีกก็ของค่อยกินเรื่อยๆเนาะ ไปให้หมู่ข้างบ้านนี่นะ ก็พอได้กินจังซี่แหละพี่น้องปลูกซุปีก็เลยก็พอได้กินอยู่ หมาก็กินน้ำอยู่ได้หมา เห็นบ่ มันก็เม็ดงามกันด้วยเด้พุ่นน่ะเห็นบ่ แต่ว่ามันหันเป็นพันธุ์ยาวๆเนาะเออเฮาก็เคยเห็นเด้นี่ข้าวโพดอีหยังมายาวคักแท้ ข้อยก็เฮาก็เคยเห็น มีอยู่อัน เนี่ย เม็ดก็ตรงอยู่หั่นนะ นะ มันยาวๆ เฮาก็สังเกตบ่ออกเนาะเฮาบ่ฮู้ว่าพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดเนาะ พอเฮาไปแกะเบิ่งแล้วเขาฮู้ว่ามันแก่นั่นพี่น้องอืม อันที่จริงบอกข้อยก็ว่าอ้าวมันก็ยังฝักน้อยแท้ฝักน้อยแท้มันคือบ่ทันได้ใหญ่หั่นนะสมัยใดแท้ล่ะเขาเต็มที่ซ้ำนี่เนาะ อืม มันก็สมบูรณ์อยู่นี่แหล้วก็สิว่าจังซั่นปอกออกก็งามอยู่หั่นเนาะ เม็ดในเม็ดตึงอยู่หั่นนะก็แสดงว่าพันธุ์เขาเป็นแนวนี้ท่อนตัว นั่นไหม เอาไหมครับผม ติดแม่ ไปไหนก็ตามไป ห่างกันไม่ได้เลยใช่ไหมเราหึ โอ้ยดูแอปเปิ้ลพนัง อันสูงสูงผลละแดงจึงคืงอยู่สีชมพู จักสิพูหรือแดงหลับนะหลายอยู่ ยอดสูงสูงพุ่นนะ พวกกระรอกมันมากินเนาะ ข้อยก็สิย่างไปซิมจักหน่อยกันดอก จอดออกมาลูกเร็วๆโอ้ยหมอนี่แม่ ย่างก็ไปอันนั้นจังไหนล่ะ สนดอกไม้ออกมาลูกเร็วๆ ฝนตกมาหลายวันก็แดดบ้างเถอะ เฮียนหกบ่ได้ตัดหญ้าเด้อพี่น้องเพราะยายนี่ก็บ่มีเวลาซ่อมจักเทื่อ ซ่อมเครื่องอ่ะเนาะ เครื่องตัดหญ้าเราเครื่องใหญ่เรามันพัง คอยนี่อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดได้ไอ้เครื่องน้อยก็มีอยู่เด้อพี่น้องสองเคียงสามเคียงอยู่ในหันนี่ นี่ อยู่ในตู้นี่เนาะ แต่ว่าหันอัน เราบ่ให้เฮ็ดอันแหม เราก็สิย้านเคียงเราพังอีกบ่หรือจังได คอยนี่อยากออกกำลังกายอยากเฮ็ดแหน่อยู่เด้ของอุปกรณ์ทั้งหลาย มันอยู่ในนี่เนาะ มันหกโพดมันก็สิเปิดบ่ได้บ่จังได เครื่องอีหยังเท่าใด ง่วงนอนอีกแล้วล่ะคอยก็เลย ตื่นดึก มาลูกเร็วๆเข้า สิได้ถอนหญ้าตัวนี่ถอนเอา ซุ่มสูงๆนี่สิได้ถอนอยู่เด้นี่ สิได้ถอนซุ่มนี่แหละนี่ เหลืออีกเป็นยี่สิบสามสิบฝักอยู่บักข้าวโพดนี่ เมื่อวานนี่เอาออกไป สิบกว่าฝักเนาะ เอาไปให้หมู่เพิ่นนั่นแหละข้างบ้าน แล้วก็เจ้าของก็กินสองสามฝัก ก็สิต้มซุมื้อตัวมันเริ่มแก่แล้วเนาะอันซุ่มบ่ทันได้แก่ก็มี ซุ่มแก่ก็มีเนาะ